สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีจัดกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชนนอกสถานที่เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายสำคัญของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและยุทธศาสตร์สร้างการพัฒนาจังหวัดสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและเอกชน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวถึงการดำเนินงานว่าได้ทำงานทุกอย่างด้วยความทุ่มเทเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดจันทบุรีอยู่อย่างมีความสุขซึ่งจะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทำให้เต็มที่มากที่สุดพร้อมได้ตอบข้อซักถามและประชาสัมพันธ์สรุปผลงานแผนโครงการของหน่วยงานต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งในปัจจุบันและอนาคตซึ่งในโอกาสนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีและททท.สำนักงานจังหวัดจันทบุรีได้นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมการผลิตถ่านอัดแท่งคุณภาพสูงหรือถ่านถึกที่ทำจากเศษไม้ลำไยบ้านเขาหอมตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนที่เกิดจากความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่เป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้แก่ประชาชนในการบริหารจัดการขยะเศษกิ่งไม้จากต้นลำไยที่เกษตรกรในพื้นที่ปลูกกันมากนำมาเพิ่มมูลค่าทำเป็นถ่านอัดแท่งภายใต้ชื่อถ่านถึกที่มีคุณภาพในการให้ความร้อนสูงสม่ำเสมอและมีความทนทานยาวนานกว่าถ่านทั่วไปมีตลาดรองรับทั้งในพื้นที่และส่งออกไปนอกพื้นที่สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มที่มีผู้ใหญ่บ้านเป็นแกนนำหลังจากนั้นทางคณะได้เดินทางไปล่องแก่งคลองเครือหวายที่วังขอนชาเล่สัมผัสธรรมชาติป่าเขาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเปิดมุมมองการท่องเที่ยวแนวผจญภัยที่มีทั้งความสนุกสนานและปลอดภัยและเยี่ยมชมวัดเขาชะวังวัดที่ถือเป็นอันซีนของจังหวัดจันทบุรีมีความสวยงามด้วยประติมากรรมแกะสลักไม้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาเพื่อนำมาขยายผลประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของดีจังหวัดจันทบุรีในพื้นที่ภูเขาเทือกเขาสอยดาวที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านและเกษตรกรชาวสวนผลไม้ที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนอำเภอโป่งน้ำร้อนสอยดาวจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีได้นำคณะเยี่ยมชมให้กำลังใจกลุ่มทอผ้าที่ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าทอลายราชวัตรจันทบูรณ์ส่งเสริมอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าของท้องถิ่นที่ศูนย์เรียนรู้การทอผ้าบ้านคลองบอนตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีและที่กลุ่มทอผ้าบ้านซับตารีหมู่สองตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวเพื่อให้สื่อมวลชนนำไปเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผ้าลายราชวัตรปัญจจันทบูรณ์เป็นผ้าประจำจังหวัดจันทบุรีฟื้นฟูลายผ้าทอโบราณของจังหวัดจันทบุรีที่เคยมีในอดีตและได้เสื่อมหายไปตามกาลเวลาให้คงกลับคืนมาสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และส่งเสริมการใช้ผ้าไทยตลอดจนผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางต่อไป
มันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมด
หันมาก็เห็นอยู่ว่างๆกันก็เลยหันมาทางฝ้าย ก็เลยทอผ้าฝ้าย ถามถามถามใจตัวเองว่าอยากรับไหมไม่รับ
เอาผ้า
เพิ่มหลังเพิ่มจำนวนหลัง